หน่วยประมวลผล CPU ย่อมาจาก Central Processing Unit หมายถึง อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ประมวลผลคำสั่ง เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ที่ผู้ใช้ป้อนคำสั่งให้ โดยผ่านทางอุปกรณ์รับข้อมูล หน่วยประมวลผล หรือเขียนเต็มๆก็คือ การประมวลผลเป็นหน้าที่หลักของ CPU ซึ่งการประมวลผลนี้จะรวมทั้งการคำนวณและการจัดการข้อมูล สำหรับการคำนวณจะใช้วงจรเฉพาะที่มีชื่อว่า ALU หรือ Arithmetic and Logic Unit และมีวงจรควบคุม CU หรือ Control Unit เป็นผู้ดูแลการทำงานของ CPU ขั้นตอนการทำงานของ CPU จากโปรแกรมที่ประกอบด้วยกลุ่มของคำสั่งที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ทำการประมวลผล แต่ละคำสั่งประกอบด้วยรหัสให้ทำงาน หรือ opcode เช่น การบวก การลบ การคูณ การหาร และสิ่งที่เรียกว่า operand ซึ่งจะบอกตำแหน่งของที่เก็บข้อมูลในหน่วยความจำ เช่น สัญลักษณ์ A หรือ B นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของ CPU และความสัมพันธ์ในการใช้ Register ก็จะมีหน่วยความจำ CU และหน่วยคำนวณตรรกวิทยา ALU ขั้นตอนการประมวลผลของ CPU การ Fetch เป็นกระบวนการที่หน่วยควบคุมไปนำคำสั่งที่ต้องการใช้จากหน่วยความจำมา เพื่อการประมวลผลมาเก็บไว้ที่ Register การแปลความหมาย Decode เป็นกระบวนการถอดรหัสหรือแปลความหมายคำสั่งต่างๆ เพื่อส่งไปยังหน่วยคำนวณและตรรกะเพื่อดำเนินการต่อไป การ Execute เป็นกระบวนการประมวลผลคำสั่งโดยหน่วยคำนวณและตรรกะ ซึ่งการประมวลผลจะประมวลผลทีละคำสั่ง การจัดเก็บ Store เป็นกระบวนการจัดเก็บผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลและจัดเก็บไว้ในหน่วยความจำหรือ Register Machine Cycle และการประมวลผลคำสั่งโปรแกรม วัฏจักรคำสั่ง Instruction Cycle Fetch Instruction Control Unit รับคำสั่งจาก RAM Decode Instruction Control Unit แปลความหมายคำสั่งโปรแกรม และเก็บส่วนที่เป็นคำสั่งของคำสั่งโปรแกรมไว้ใน Instruction Register และเก็บส่วนที่เป็น Address ของคำสั่งโปรแกรมไว้ใน Address Register เวลาที่ใช้ในการแปลคำสั่ง เวลาทั้งหมดในการประมวลผลแต่ละคำสั่งประกอบด้วย 2 ส่วน คือ การแปลคำสั่ง Fetch and Decode และการประมวลผลคำสั่ง Execute and Store เวลาที่ใช้แปลคำสั่งเรียกว่า Instruction Time วัฏจักรการประมวลผล Execute Cycle Execute Instruction ย้ายข้อมูลที่จะประมวลผลจาก RAM ไปเก็บไว้ใน Storage Register แล้ว ALU ปฏิบัติตามคำสั่งโปรแกรม Store Resource ALU เก็บผลลัพธ์ใน Register หรือ RAM เวลาที่ใช้ในการประมวลผลเรียกว่า Execution Time ความเร็วของ CPU ความเร็วของ CPU จะขึ้นอยู่กับตัวให้จังหวะการทำงาน ซึ่งวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกาทำหน้าที่จ่ายสัญญาณให้กับส่วนต่างๆ เพื่อให้แต่ละส่วนมีการทำงานที่เป็นจังหวะ ซึ่งจะทำให้ทุกส่วนมีการทำงานที่สัมพันธ์กัน นอกจากนั้นยังแสดงถึงความเร็วในการประมวลผลอีกด้วย เราสามารถเปรียบจังหวะของสัญญาณนาฬิกาได้กับจังหวะการเต้นของหัวใจมนุษย์ โดยเรียกสัญญาณนาฬิกานี้ว่า clock ซึ่งสัญญาณนาฬิกานี้ก็คือความถี่ในการส่งสัญญาณของแหล่งกำเนิดไปยังส่วนต่างๆ ซึ่งมีหน่วยวัดเป็นจำนวนรอบต่อวินาทีที่เราเรียกว่าเฮิรตซ์นั่นเอง โดยความเร็ว CPU จะมีหน่วยเป็นเมกะเฮิรตซ์ แต่ในปัจจุบันนี้ CPU มีความเร็วขยับขึ้นสูงถึงระดับจิกะเฮิรตซ์ ถ้า CPU ตัวใดมีความถี่ของสัญญาณนาฬิกาสูง ก็แสดงว่า CPU ตัวนั้นสามารถประมวลผลได้ที่ความเร็วสูง วงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกานั้นจะไม่ได้อยู่ใน CPU แต่จะเป็นวงจรที่พบได้บนเมนบอร์ด ซึ่งเป็นแผ่นวงจรหลักของคอมพิวเตอร์ โดยบนเมนบอร์ดจะมี Clock Chip ซึ่งเป็นชิปขนาด 32 ขา โดยจะติดตั้งอยู่ใกล้กับ Clock Cradle ที่มีลักษณะเป็นกระป๋องทรงแบนสีเงิน ตัวอย่างของ Clock Chip และ Clock Cradle ก็จะมีดังนี้ รูปแบบในการประมวลผลของ CPU 1. การประมวลผลแบบเดี่ยว Single Processing หรือ Sequential Processing เป็นการประมวลผลข้อมูลตามลำดับ เนื่องจากมี CPU ทำงานเพียงตัวเดียว ปัญหาที่เกิดขึ้นคือการประมวลผลข้อมูลล่าช้า 2. การประมวลผลแบบขนาน Parallel Processing เป็นการใช้ CPU มากกว่า 1 ตัว ในการประมวลผลงานงานหนึ่งพร้อมกัน ดังภาพ รูปแบบในการส่งข้อมูล การส่งข้อมูลในระบบเครือข่ายสามารถทำได้ 2 ลักษณะคือ การส่งแบบขนานและการส่งแบบอนุกรม การส่งแบบขนาน คือการส่งข้อมูลพร้อมกันทีละหลาย ๆ บิต ในหนึ่งรอบสัญญาณนาฬิกา โดยการส่งจะรวมบิต 0 และ 1 หลาย ๆ บิต เข้าเป็นกลุ่มจำนวน n บิต ผู้ส่งส่งครั้งละ n บิต ผู้รับจะรับครั้งละ n บิต รูปแสดงการส่งข้อมูลแบบขนาน โดยให้ n เท่ากับ 8 โดยทั่วไปแล้ว ปลายของสายทั้งสองข้างจะถูกต่อด้วยคอนเนคเตอร์ด้านละ 1 ตัว ข้อดีของการส่งข้อมูลแบบขนานคือ ความเร็ว เพราะส่งข้อมูลได้ครั้งละ n บิต การส่งข้อมูลแบบอนุกรม จะใช้วิธีการส่งทีละ 1 บิตใน 1 รอบสัญญาณนาฬิกา ทำให้ดูเหมือนว่าบิตต่างๆ เรียงต่อเนื่องกันไปจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอุปกรณ์หนึ่ง ข้อดีของการส่งข้อมูลแบบอนุกรม คือการใช้ช่องทางการสื่อสารเพียงหนึ่งช่อง ทำให้ลดค่าใช้จ่ายลง แต่ข้อเสียคือ ความเร็วของการส่งที่ต่ำ ตัวอย่างของการส่งข้อมูลในแบบอนุกรม ดังในรูป การส่งข้อมูลแบบอนุกรมแบ่งได้เป็น 2 แบบดังนี้ 1. การส่งข้อมูลแบบอะซิงโครนัส เป็นการส่งข้อมูลที่ผู้รับและผู้ส่งไม่ต้องใช้สัญญาณนาฬิกาเดียวกัน แต่ข้อมูลที่รับต้องถูกแปลตามรูปแบบที่ตกลงกันไว้ก่อน เนื่องจากไม่ต้องใช้สัญญาณนาฬิกาเดียวกัน ทำให้ผู้รับไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่อใดจะมีข้อมูลส่งมาให้ ข้อดีของการส่งข้อมูลแบบอะซิงโครนัสมี 2 ประการคือ ค่าใช้จ่ายถูกและมีประสิทธิภาพ การส่งข้อมูลแบบนี้จะนำไปใช้ในการสื่อสารที่ต้องการใช้ความเร็วไม่สูงนัก 2. การส่งข้อมูลแบบซิงโครนัส เป็นการส่งข้อมูล 0 และ 1 ที่ต่อเนื่องกันไป โดยไม่มีการแบ่งแยก ผู้รับต้องแยกบิตเหล่านี้ออกมาเป็นไบต์หรือเป็นตัวอักษรเอง จากภาพแสดงการส่งข้อมูลแบบซิงโครนัส ผู้ส่งทำการส่งบิตติดต่อกันยาวๆ ถ้าผู้ส่งต้องการแบ่งช่วงกลุ่มข้อมูล ก็ส่งบิต 0 หรือ 1 เพื่อแสดงสถานะว่าง เมื่อแต่ละบิตมาถึงผู้รับ ผู้รับจะนับจำนวนบิตแล้วจับกลุ่มของบิตให้เป็นไบต์ที่มี 8 บิต แบ่งตามสภาพการใช้งาน 1. หน่วยความจำที่ CPU อ่านได้อย่างเดียว ไม่สามารถเขียนลงไปได้ เรียกว่า ROM Read Only Memory ROM จึงเป็นหน่วยความจำที่เก็บข้อมูลหรือโปรแกรมไว้ถาวร เช่น เก็บโปรแกรมควบคุมการจัดการพื้นฐานของระบบไมโครคอมพิวเตอร์ BIOS 2. หน่วยความจำที่เขียนหรืออ่านข้อมูลได้ การเขียนหรืออ่านจะเลือกที่ตำแหน่งใดก็ได้ เราเรียกหน่วยความจำประเภทนี้ว่า RAM Random Access Memory RAM เป็นหน่วยความจำแบบลบเลือนได้ เป็นหน่วยความจำหลักที่สามารถนำโปรแกรมและข้อมูลจากอุปกรณ์ภายนอก หรือหน่วยความจำรองมาบรรจุไว้ หน่วยความจำ RAM นี้ต่างจาก ROM ที่สามารถเก็บข้อมูลได้ 3. หน่วยความจำความเร็วสูง Cache Memory หน่วยความจำ Cache เป็นหน่วยความจำขนาดเล็กที่มีความเร็วสูง ทำหน้าที่เหมือนที่พักคำสั่งและข้อมูลระหว่างการทำงาน เพื่อให้การทำงานโดยรวมเร็วขึ้น หน่วยความจำเป็นแรมที่ใช้อยู่สามารถแบ่งได้ 2 ประเภท คือ 1. Dynamic RAM หรือ DRAM DRAM จะทำการเก็บข้อมูลในตัวเก็บประจุ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการ refresh เพื่อเก็บข้อมูลให้คงอยู่ โดยการ refresh นี้ทำให้เกิดการหน่วงเวลาขึ้นในการเข้าถึงข้อมูล 2. Static Random Access Memory SRAM จะต่างจาก DRAM ตรงที่ DRAM จะต้องทำการ refresh ข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แต่ในขณะที่ SRAM จะเก็บข้อมูลนั้นๆไว้ และจะไม่ทำการ refresh โดยอัตโนมัติ ซึ่งมันจะทำการ refresh ก็ต่อเมื่อสั่งให้มัน refresh เท่านั้น ซึ่งข้อดีของมันก็คือความเร็ว ซึ่งเร็วกว่า DRAM ปกติมาก แต่ก็ด้วยราคาที่สูงกว่ามาก จึงเป็นข้อด้อย